หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ เธอจะรู้
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณป้า คุณวิการนะเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แข็งแรงดีค่ะแต่เรื่องนี้สิคะความจำอ่ะก็ยังไม่หายสักทีเลย
คุณวิการนะเขาคิดว่าเขาเป็นคนอื่นจริงๆเหรอครับ
ค่ะป้าก็เลยให้อยู่แต่ในบ้านนะคะออกไปไหนไม่ได้แล้วค่ะจะหนีกลับบ้านท่าเดียวอ่ะเชิญคุณหมอทางนี้ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ อ้าว ตายแล้วคุณหนู ทำอะไรน่ะ อย่านะคะอันตรายอย่า
ระวังครับ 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 คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะหมอที่ช่วยชีวิตฉันนะขอบคุณมากนะ
ทำอะไรคะคุณหนูนี่มันอันตรายนะคะ
ผมอยากให้คุณกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
โอ๊ย ไม่เอาอ่ะ หนูไม่ได้เป็นอะไรแล้วจริงๆหนูไม่ไปหรอกโรงพยาบาลอ่ะไปทีไรก็ให้กินแต่ยายาอะไรก็ไม่รู้กินแล้วก็หลับทุกทีเลย ไม่ไป
ยาอะไรเหรอครับ
ก็ยาที่โรงพยาบาลนั่นแหละจ้ะ ยาอะไรก็ไม่รู้นะกินแล้วก็หลับตลอดเลยอ่ะหลับทุกทีเลยไม่เอาแล้ว
ขอให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะคุณหมอ
คุณวิการดาครับ ผมจะเชื่อว่าคุณหายดี ไม่ต้องกลับไปรักษาตัว ต่อเมื่อคุณเลิกปฏิเสธตัวเอง คุณต้องยอมรับว่าคุณคือวิการดา ไม่อย่างนั้น ผมก็ต้องเอาคุณกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล คุณเข้าใจไหมครับ
งั้นก็หมายความว่า หนูต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคุณผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ
คุณหมอคะนี่ค่ะ
ผมขอกลับไปตรวจให้แน่ใจอีกทีดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้คุณไม่ต้องกินยาแล้วนะครับ
จริงเหรอจ๊ะ หนูไม่ต้องกินยานี้แล้วจริงๆเหรอจ๊ะ เห็นไหมป้าหนูบอกแล้วว่าหนูหายดีแล้วหนูไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ถ้าอย่างนั้น หนูก็กลับบ้านของหนูได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เพราะว่าหนูหายดีแล้วหนูกลับบ้านของหนูได้แล้วใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ
เห็นไหมคะคุณหมอเป็นแบบนี้อีกละ
ใช่ไหมจ๊ะ หนูกลับบ้านของหนูได้แล้ว หนูกลับบ้านหนูได้แล้ว ไม่ต้องกินยาแล้ว
โอ๊ยนี่เบาๆหน่อยสิฉันเจ็บนะ
โอ้ยแก้ว พี่ขอโทษนะ แก้วอย่าโกรธพี่เลย เรามาดีกันเถอะนะ ดีกันเถอะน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 ะ
ปัญญาอ่อน
โอ๊ย แก้ว แต่ พี่ไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะ เรามาดีกันเถอะนะแก้ว ดีกันเถอะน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 ะ
ดีก็ได้รำคาญ
เฮ้ยแก้วจ๋า ในเมื่อเราดีกันแล้วเนี่ยนะ คืนนี้ พี่ขอนอนด้วยอีกคนนึงได้ไหมอ่ะ ก็เมื่อคืนนี้แก้วให้พี่นอนบนโซฟา ยุงกัดพี่ทั้งคืนเลยอ่ะ พี่นอนไม่หลับเลยรู้เปล่า นะ คืนนี้พี่ขอนอนด้วยนะนะเรานอนด้วยกันนะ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 
นี่ อย่าแม้แต่จะคิด นอนอยู่บนนี้แหละ
แก้วจ๋าพี่ขอนอนด้วยนะแก้วนะนะ
นี่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่เมียนาย
แต่ว่า
ไม่อย่างนั้น นายเจอหนักกว่านี้แน่
โอ้แก้วจ๋าแก้ว แก้วแก้วแก้ว แก้ว แก้วเปิดให้พี่หน่อยเถอะ แก้วจ๋าพี่ขอนอนด้วยนะคืนนี้ นะจ๋าแก้ว ทำไมไม่หายสักทีวะ
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าแก้วตาแฟนเธอมันไม่เต็ม
นี่พี่ราตรี พี่เลิกพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ
หรือว่ามันไม่จริงล่ะดูสิหน้าหล่อๆหุ่นล่ำๆแบบเนี้ยมันยังถีบออกมาจากห้องนอนได้เลยมันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลย ถ้าเป็นพี่นะรับรองเลยนะว่าพี่จะ
คอแห้งไหมฮะ
โอ๊ยไอ้บ้า
นี่ผมไม่เข้าใจเลยอะ ว่าทำไมแก้วถึงได้พูดอยู่ได้ว่าเขาไม่ใช่เมียผม
นี่ พูดตรงๆนะเว้ยชัย ตอนนี้แก้วตานะไม่ปกติแล้ว ถ้าแกยังรักเมียแกนะ แกจะปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย แกนี่ต้องยอมให้หมอเขาเอาตัวแก้วตาเนี่ยไปรักษา
ที่โรงพยาบาลบ้าเนี่ยนะพี่
ก็เผื่อแก้วมันจะหายไง ถ้าเกิดแกทิ้งไว้อย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกเว้ย
ไอ้ที่พี่พูดเนี่ย มันก็จริงอยู่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเราพาแก้วไปส่งโรงพยาบาลกันบ้าไม่บ้าจะได้รู้ไปเลยโอเคไหมเดี๋ยวพี่จะอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยนะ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 
นี่พวกนั้นจะจับฉันส่งโรงพยาบาลบ้างงั้นเหรอ ฉันจะทำไงดีล่ะ
คุณหนูคะ
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง
นี่เครื่องปรุงค่ะ ทานได้เลยค่ะ
มีข้าวไหมจ๊ะ
คุณหนูจะทานข้าวเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อได้ค่ะสมใจไปเอาข้าวมาทีป่ะ
ค่ะ
มันอะไรกันนะฮะป้าปีบฮะ
ค่ะ
เอาคุณวิมานั่งข้างล่างทำไมเนี่ย
ก็คุณหนูหายแล้วนี่คะ ค่ะ
จ้ะ หนูหายดีแล้วจ้ะ
นี่คุณหายดีแล้วเหรอ
วิการดา
อ๋อ จ้ะหนู วิกันดา ฉัน ชื่อวิกันดา ฉันหายดีแล้ว
อืม วันนี้วิแต่งตัวซะสวยเชียวจะไปไหนล่ะจ๊ะ
ฉันจะไปทำงาน <laughs> ไป วิการดาสปา <laughs> เห็นไหมฉันจำได้แล้ว
ค่ะ
ยาย
อ๋อคุณหมอสกลมาเยี่ยมเมื่อวานนี้แหละค่ะบอกไม่ต้องกินยาแล้วนะคะเพราะว่าคุณหนูหายดีแล้วค่ะคุณวัดแล้วคุณหนูก็รู้ตัวเองว่าเป็นใครแล้วไม่หลงอีกแล้วล่ะค่ะ
ใช่จ้ะ ฉันชื่อวิการดา กังวานไกล <laughs> ฉัน กินอิ่มแล้ว ขอตัวไป ทำงานก่อนนะ <laughs> ไปก่อนนะทุกคนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไปก่อนนะ
คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงจะไปเลยเหรอคะ ถ้าคุณผู้หญิงจะไปเลยเนี่ยพี่ยิดก็เตรียมรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้ะ ไปก่อนนะไปก่อนนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่วิ คุณเพิ่งหายดีนะ ไปคนเดียวได้ยังไงนี่คุณให้ป้าปีบกับสมใจเนี่ยไปด้วยดีกว่านะมีอะไรได้ช่วยเหลือกันนะ ป้าปีบ
ค่ะ
สมใจเดี๋ยวตามคุณวิไป
ค่ะ
แต่ว่าฉัน
อย่าแต่เลยค่ะคุณหนูคะ คุณวัดนะพูดถูกแล้วค่ะคุณหนูยังไม่หายดีเลยให้ป้ากับสมใจน่ะไปสปาด้วยดีกว่านะคะ นะ
นะจ๊ะ หายเหรอ จะหายได้ไงวะ